ค่ะตอนนี้นะคะเรา ถักมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะหลักสุดท้ายเลยของแถวที่20นะคะตรงนี้เราจะเชื่อมต่อนะคะแถวที่20แล้วก็ต่อแถวที่21กันเลยนะคะตอนนี้ก็เราจะเชื่อมต่อที่หลักโซ่หลักนี้นะคะ เราจะควักธรรมดาบนหลักโซ่หลักสุดท้ายหลักนี้1หลักนะคะ ได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่20นะคะต่อไปจะเป็นแถวที่21นะคะแถวที่21เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ บนหลักนะคะ บนหลักถัดไป บนหลักถัดไปก็คือตอนนี้เราอยู่บนหลักโซ่นะคะเราจะควักธรรมดาบนหลักถัดไปคือหลักที่2นะคะ1หลัก แล้วก็ควักธรรมดาบนหลักที่3 1หลัก ควักธรรมดาบนหลักที่4ค่ะ1หลัก เราจะควักธรรมดานะคะทุกหลักไปเลยนะคะ บนหลักนะคะทุกหลักไปเลยนะคะจนครบรอบแถวนะคะจนมาถึงหลักนี้นะคะหลักสุดท้าย แล้วเรามา ดูตอนจบของแถวที่11นะคะแล้วก็ต่อแถวที่12กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็จะควักธรรมดานะคะบนหลัก ทุกหลักเลยค่ะ หลักละ1หลักนะคะแบบนี้ ทุกหลักไปเลยนะคะวนไปจนครบรอบแถวค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อแถวที่21กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้ก็แถวที่20เดี๋ยวเรามาดูตอนจบแถวที่21แล้วก็ต่อแถวที่22กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้ก็แถวที่21ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่21นะคะต่อไปจะเป็นแถวที่22ค่ะเราจะจบแถวที่21ด้วยควักธรรมดานะคะบนหลักแรกที่เป็นหลักโซ่หลักนี้นะคะ เราควักธรรมดาบนหลักโซ่เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มต้นแถวที่22นะคะด้วยโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะ บนหลักที่2ค่ะอันนี้คือหลักโซ่นี่คือหลักที่2นะคะพอ1คอบนหลักที่2 1หลักค่ะ แล้วก็พอ1คอบนหลักที่3แถวที่22นะคะเราจะพอ1คอนะคะบนหลักทุกหลักไปเลยนะคะหลักละ1หลักนะคะแบบนี้ พอ1คอค่ะบนหลักที่4หลักที่5ค่ะ แล้วก็พอ1คอบนหลักที่6เราจะพอ1คอนะคะบนหลักทุกหลักนะคะไปแบบนี้นะคะไปจนครบแถวนะคะแถวที่22นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่12แล้วก็ต่อแถวที่23กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะแถวที่22ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่22นะคะ แถวที่22นะคะ21 20 21 22แถวที่22นะคะเรามาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราจะจบแถวที่22นะคะด้วยการควักธรรมดานะคะบนหลักโซ่หลักสุดท้ายห่วงสุดท้ายของหลักโซ่หลักแรกหลักนี้นะคะควักธรรมดามานะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่22นะคะได้แบบนี้ต่อไปจะเป็นแถวที่23นะคะแถวที่23เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาคล้องจากด้านหลัง หลักแรกหลักโซ่นะคะหลักโซ่หลักนี้เลยนะคะหลักแรกที่เป็นหลักโซ่หลักนี้เลยนะคะควักธรรมดาค่ะ1หลัก เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะ เกี่ยวจากด้านหน้าค่ะ1หลัก แล้วก็พอ1คอค่ะเกี่ยวจากด้านหลังค่ะ1หลัก พอ1คอค่ะเกี่ยวจากด้านหน้า1หลักเราจะพอ1คอนะคะเกี่ยวจากด้านหน้า1หลักแล้วก็ด้านหลัง1หลักนะคะสลับกันไปแบบนี้นะคะจนครบ รอบแถวเลยนะคะแถวที่23นะคะ พอ1คอเกี่ยวจากด้านหลัง1หลัก แล้วก็พอ1คอเกี่ยวจากด้านหน้า1หลักที่หลักถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ วนไปนะคะจนครบรอบแถวนะคะแถวที่23นะคะจนมาถึงหลักนี้หลักสุดท้ายนะคะแล้วเราก็จะจบแถวที่23ด้วยการควักธรรมดาที่หลักโซ่หลักนี้แล้วก็ เริ่มต้นเหมือน แถวที่24นะคะจะเหมือนแถวที่23เลยนะคะแถวที่24กับ25 24 25 26นะคะอีก3แถวนะคะ1 2 20 24 25 26นะคะจะเหมือนแถวที่23แถวนี้เลยนะคะเราจะถักแบบนี้วนไปจนได้ครบแถวที่23แล้วก็ต่อแถวที่24เหมือนแถวที่23แถวที่25เหมือนแถวที่23แถวที่26เหมือนแถวที่23แล้วเราก็จะมาต่อแถวที่27กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะก็แถวที่23วนไปจนครบรอบแถวแล้วก็แถวที่24เหมือนแถวที่23แถวที่25เหมือนแถวที่23แถวที่26เหมือนแถวที่23นะคะวนไปจนครบรอบแถวจนถึงแถวที่27นะคะ24 23 24 25 26จนครบรอบแถวที่26ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่26นะคะแล้วก็ต่อแถวที่27กันอีกทีหนึ่งค่ะสำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ20แถวที่24 25 26นะคะถักเหมือนแถวที่23ค่ะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึง หลักสุดท้ายของแถวที่26นะคะ21 22 23 24 25 26นะคะเดี๋ยวเราจะจบแถวที่26แล้วก็ต่อแถวที่27นะคะแถวที่27จะเป็นแถวสุดท้ายค่ะเราก็จะจบแถวที่26ด้วยควักธรรมดานะคะบนหลักโซ่หลักนี้นะคะหลักแรกเลยค่ะ ค่ะเชื่อมต่อนะคะแถวที่6แถวที่26นะคะเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นแถวที่27นะคะแถวที่27จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะเราจะจบแถว ทั้งหมดนะคะด้วยแถวสุดท้ายแถวที่27นะคะก็คือ ควักธรรมดาบนหลักค่ะ เริ่มจากตอนนี้เราอยู่บนหลักโซ่นะคะต่อไปเราก็จะควักธรรมดาที่หลักที่2นะคะหลักนี้ แล้วก็ควักธรรมดาบนหลักที่3ควักธรรมดาบนหลักที่4เราจะควักธรรมดานะคะบนหลัก ทุกหลักนะคะหลักถัดไปเรื่อยๆเลยนะคะไปจนครบแถวนะคะ ไปจนครบแถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะตอนสุดท้ายเลยอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้นะคะแถวที่27ควักธรรมดาบนหลักทุกหลักนะคะวนไปจนครบแถวเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึง หลักสุดท้ายนะคะ ของแถวที่27คือแถวสุดท้ายเลยนะคะตรงนี้นะคะ หลักสุดท้ายเสร็จแล้วเราจะจบนะคะเราจะจบ แถวสุดท้าย ตรงนี้นะคะเราจะจบแถวสุดท้ายนะเชื่อมต่อนะคะกับ หลักแรกนะคะแล้วก็ ควักธรรมดาค่ะ ควักธรรมดาแบบ ครั้งเดียวนะคะก็คือ แทงหัวเข็มเข้าไปแล้วก็ควักไหมลอดผ่านออกมา แล้วก็ลอดผ่านมาที่ห่วงสุดท้ายเลยนะคะแล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ แล้วก็ ใช้เข็มหัวเล็กนะคะ หรือว่าจะใช้เข็มสอยก็ได้นะคะ เกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงนะคะ แทงเข้าตรงนี้นะคะ โซ่ แล้วก็เกี่ยวขึ้นไป แทงขึ้นนะคะ เกี่ยวลงมา แทงลงค่ะ เกี่ยวขึ้นไป อันนี้ก็คือเราจะเก็บไหมนะคะ เก็บไปจนหมดเลยนะคะ สมมุติว่าเสร็จแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงพัก ก็คือถ้าแบบนี้ ถ้าประมาณนี้นะคะ ถ้าประมาณนี้เล็กไปนะคะ ก็คือเราเริ่มต้นที่ หลักก็คือ 21 หลักนะคะ 21 หลัก 22 กับหลักโซ่นะคะ ถ้าขนาดเล็กไปนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนหัวเข็ม นะคะ หัวเข็ม จาก 4.5 เป็น 5 เป็น 6 มิลก็ได้นะคะ เป็น 6 มิลก็ได้นะคะตัวนี้ก็จะตรงนี้ก็จะไม่แน่นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่า อยากได้แน่นแบบนี้ แต่ว่าอยากเพิ่มแถวนะคะ ก็เพิ่มได้นะคะ เพิ่ม2แถว เพิ่ม2หลักนะคะ เพิ่มทีละ2หลักนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เพิ่ม2หลักนะคะ จะได้แบบนี้ อันนี้คือตัวแทนของ1หลักค่ะ นี่คือตัวแทนของ1หลักนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เพิ่มทีละ2หลักนะคะ จาก21ก็ให้เป็น23บวกกับโซ่นะคะ ก็จะเป็น24หลักนะคะ ก็จะได้หมวกที่ ขยายเพิ่มใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ก็คือจะใหญ่เพิ่มกว่าเยอะนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าต้องการแค่แบบ ให้หลวมเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ ก็แค่เปลี่ยนหัวเข็มนะคะ จาก 4.5 เนี่ยค่ะ เป็น 5.5 หรือ 6 ก็ได้ค่ะ 6 มิลก็ได้นะคะ หรือ 5 มิลก็ได้นะคะ ก็จะทำให้หมวกเนี่ยตรงนี้ก็ค่ะ ก็จะขยายขึ้นก็จะหลวมขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจะไม่เยอะ แต่ถ้าต้องการเยอะก็เพิ่ม เลยนะคะ เพิ่มหลักตอนแรกแถวแรกหรือแถวที่2นะคะ พอหลักโซ่ พอโซ่เป็นวงกลมเสร็จ ช่วงที่เราพอ1คอเนี่ยค่ะ จาก21หลักให้เพิ่มเป็น23หลัก เอ้ยค่ะ 23หลักนะคะ ก็จะทำให้หมวกใบใหญ่ขึ้นค่ะ ใส่สบายขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะ พอดีนิดหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่อ้วนมากนะคะ ก็จะได้พอดีแบบนี้ อันนี้เป็นลายเกลียวนะคะ ค่ะสำหรับหมวกใบที่สำหรับหมวกถวายพระแบบที่ 11 นะคะ เราก็ จบแค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สำหรับ คลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ